วันนี้เป็นวันหยุดราชการของเยอรมัน หยุดทั้งประเทศ ห้ามทำงานไม่มีใครทำงาน ก็เลยมีโอกาสพากันมาเดินป่าสองคนผัวเมียค่ะ ตรงนี้เป็นถนนใหญ่ที่รถวิ่งความเร็วเป็นร้อยนะ เขาทำสะพานลอยให้ข้าม ข้ามจากฝั่งนี้ไปฝั่งโน้นทั้งสองฝั่งจะมีป่า ป่าใหญ่มาก ปีนี้ไม่ได้มาหาเห็ดตรงนี้ ปีหน้านะไม่พลาดแน่ จะต้องมาหาเห็ดตรงนี้ให้ได้ป่าใหญ่ใหญ่
พากันมาเที่ยว พากันมาเที่ยวจากเมือง เดินป่า นี่เป็นป่าใหญ่ Großer Wald. Hier runter.
Wie du möchtest. Ich war hier noch nicht, ich kann nicht.
Da gibt's Strom.
Ja.
พากันมาเที่ยว มีตะกร้าด้วย ตะกร้าหาเห็ด <laughs> คนคนชอบหาเห็ด ในป่ามีอะไรเหรอ ในป่ามีเห็ดแต่ทั้งไม้ทั้งนู้นเหมือนมีเต็นท์น่ะ แต่ที่ตา
สามีบอกว่าถ้าฝั่งโน้นน่ะมันมีบ้านคนเราต้องเลี้ยวซ้ายมานี่ก็เลยพากันเลี้ยวซ้าย ตรงนี้ไม่มีบ้านคนเลยมันเป็นป่าใหญ่
Dann gehen wir rüber anderen Seite.
Ja. Siehst du, da sind Häuser und da ist Schluss vom Wald. Da hast du keinen Spaß.
ทางสะพานลอยนี่สร้างเป็นหางลงมายาวมากเลย แบบว่าความปลอดภัยนี่สุดๆ ไม่มีทางที่รถจะกระเด็นกระดอนมาหาเราได้เลย เลี้ยวเข้าป่าแล้ว
เห็ดหมอกจ้า เห็ดหมอก นี่เห็ดหมอกจะอยู่กันเป็นแถวเลย ป่ากว้างใหญ่ไพศาล เกิดเป็นวงแหวนเชียว เนเบนเกลา เนเบนเกลา ติ๊กตะลิง เห็ดที่ไม่นิยมกินแล้ว อันนี้ของ ของจริง เออ อันนี้ของกินได้ มันจะมี มันจะมีคู่แฝดที่กินไม่ได้ ถึงยังไงเขาก็ไม่กินกันแล้ว เห็ดตัวนี้ในตำราสมัยใหม่บอกว่า ไม่ค่อยจะดีอยากกินเลยว่างั้น
ฟังเสียงน้ำไหลไปนะ ธรรมชาติที่สวยงาม และแล้วเราก็เจอสระอโนดาต <laughs> ไม่ใช่ มันเป็นสระอยู่อยู่ในป่าเนี่ยสระธรรมชาติใหญ่โตมโหฬาร แล้วก็มีนกเป็ดน้ำมาเล่นน้ำกันเยอะเลย เขาจะอยู่ตรงนี้เลย แล้วก็มีผู้ใจดีสร้างกระท่อมน้อยๆไว้กลางน้ำด้วยนั่นนั่น แล้วเขาก็จะ เอาอาหารเอาอะไรมากองกองไว้ข้างถนนให้มัน พวกเราสองคนผัวเมียก็เดินไปเรื่อยๆ
นี่อะไรอะไรนี่ โอ้ แก่ไหมแก่ไหม นี่ ยังใช้ได้อยู่นะ นี่ เฮกเซนโรลิง ยังสวยอยู่
การเที่ยวป่าวันนี้ก็จบลงแต่โดยดีไม่ได้เห็ดมาหรอกค่ะ เพราะว่ามันสายเกินไปซะแล้วที่จะหาเห็ด มันจะเข้าหนาวแล้ว ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอบคุณมาก